สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะคะ วันนี้นะคะวันดีจะส่งรถรุ่นใหญ่ของเรานะคะ Kubota M9540 นะคะคันนี้สวยๆในสภาพนางฟ้าเลยนะคะ รถจดทะเบียนใช้ปี 2562 นะคะคันนี้ชั่วโมงใช้งานหลักร้อยนะคะ 418 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดเลยนะคะ 418 ชั่วโมงนะคะคันนี้พี่บิ๊ก Kubota M9540 นะคะ จากร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมนะคะ รุ่นยอดนิยมยอดฮิตนะคะ Kubota M95 ในตำนานนะคะ ลูกค้าท่านนี้จองข้ามปีเลยนะคะ เป็นรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ รุ่นใหญ่ของเรานะคะ ในสภาพสวยๆแบบนี้หาได้ไม่ง่ายเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากจองรถมือสองไว้ไปใช้งานนะคะ สามารถจองได้เลยนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สามารถระบุรุ่นนะคะ หรือว่าระบุชั่วโมงการทำงานนะคะ หรือสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจองไว้ตั้งแต่ปี 2564 นะคะ ในสภาพแบบนี้นะคะ ในราคานี้เลยนะคะ 1,100,000 บาทนะคะคันนี้ 1,100,000 บาทนะคะ ลูกค้าดาวมาที่ 550,000 บาทนะคะ จะส่งลูกค้าที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปลายทางที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคันนี้ Kubota M9540 นะคะ จากร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้รถไปใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ามือสองนะคะ รถใหม่ในสภาพนางฟ้านะคะ สามารถจองไว้ได้เลยนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0942640798 ค่ะ 0808950608 ค่ะ กราบขอบพระคุณลูกค้าที่ให้เราได้รับใช้นะคะกราบขอบพระคุณที่ให้ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ได้รับใช้นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ